สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีอัปเดตข่าวของนักแสดงชาวเกาหลีใต้นะคะ พัคชินฮเยค่ะ ก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งจะแต่งงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ก็ได้แต่งงานกับชเวแทจุนนะคะ ซึ่งก็เป็นนักแสดงเช่นกันนะคะ สำหรับสองคนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ เพราะว่ามีบทแสดงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมทั้งซีรีส์ที่ฮิตๆกันค่ะ ตัวอย่างซีรีส์นะคะที่ใครหลายๆคนก็อาจจะได้ติดตามนะคะ หยุดหัวใจในไฮโซค่ะ แล้วก็พินอคกิโอนะคะ ทั้งนี้หัวใจไม่โกหกนะคะ ด็อกเตอร์นะคะ แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งคู่ก็ได้คบกันมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ณตอนนี้ก็คือหลายๆสื่อต่างก็ระบุว่า การแต่งงานครั้งนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ก็คือทั้งคู่ก็ได้มีสมาชิกใหม่ค่ะ ก็ขอยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวบันเทิงเล็กๆน้อยๆมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ